ทำไมคนหน้าตาดีถึงมักจะได้โอกาสดีๆ มากกว่าคนอื่นล่ะคะ อันนี้มันเป็นแค่ความเชื่อหรือว่ามันมีคำอธิบายทางจิตวิทยาจริง
ครับ เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลย จริง ๆ เรื่องนี้มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็มีการศึกษาทางจิตวิทยาด้วย เขาเรียกว่าอคติความงาม หรือ beauty bias
ๆ อคติความงาม
ครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่เกี่ยวข้องกันคือผล Halo หรือ Halo Effect ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยมันอธิบายได้ว่าทำไมรูปลักษณ์ภายนอกถึงส่งผลต่อวิธีที่คนอื่นมองเราหรือปฏิบัติต่อเรานะครับ
อ๋อ ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันก็ชี้ไปที่สิ่งที่เรียกว่า ข้อได้เปรียบจากความดูดี หรือ pretty privilege ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ มีผลในหลายด้านมาก
อย่างเรื่องงานนี่เห็นชัดเลยค่ะ มีข้อมูลบอกว่าคนหน้าตาดีอาจจะมีรายได้สูงกว่าตลอดชีวิตการทำงานอาจจะต่างกันถึง 8.75 ล้านบาทเลยนะคะ อันนี้จริงเหรอคะ
แล้วก็ได้งานง่ายกว่า เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่าอีก ตัวเลขนั้นก็เป็นการศึกษาเชิงสถิตินะครับ มันแสดงให้เห็นแนวโน้มความได้เปรียบ แต่ผลกระทบมันก็มีในหลาย ๆ มิติ อย่างเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรัก
ใช่ใช่ค่ะ เรื่องความรักนี่รูปลักษณ์มีส่วนเยอะมาก โดยเฉพาะตอนเริ่มต้น อย่างในแอปหาคู่ โปรไฟล์นี่สำคัญอันดับแรก ๆ เลย
แน่นอนครับ มันเป็นเหมือนปราการด่านแรกที่ดึงดูดคนเข้ามาทำความรู้จัก แม้ว่าจะมีทฤษฎีเรื่องการจับคู่ตามระดับความน่าดึงดูดที่ใกล้เคียงกันก็ตาม แต่การดูดีมันก็เพิ่มโอกาสในการเริ่มต้นได้จริง ๆ ครับ
ไม่ใช่แค่งานกับความรักนะคะ ในสังคมทั่วไปก็ด้วย คนหน้าตาดีมักจะถูกมองว่านิสัยดีกว่า เข้ากับคนง่ายกว่า ได้รับความนิยมมากกว่า
ครับ มีตัวอย่างเยอะแยะเลย ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ ในโรงเรียน ครูอาจจะมองนักเรียนหน้าตาดีในแง่บวก หรือในการเมือง คนก็อาจจะเลือกผู้สมัครจากหน้าตา
หรือแม้แต่ในศาลก็อาจจะมีผลกับคำตัดสินได้เหมือนกันเหรอคะ
มีการศึกษาที่ชี้ไปทางนั้นครับ ว่ารูปลักษณ์อาจจะมีผลอยู่บ้าง ทีนี้กลไกทางจิตวิทยาเบื้องหลังมันก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ก็อย่างที่บอกไป อคติความงาม หรือบางทีก็เรียกว่า lookism เนี่ย คือการที่เราแบบว่าเผลอให้สิทธิพิเศษ หรือตัดสินคนหน้าตาดี แตกต่างออกไปโดยไม่รู้ตัว
อืม อืม
ส่วนผลฮาโลก็คือ พอเราประทับใจรูปลักษณ์ภายนอกของใครสักคนแล้ว เรามักจะอนุมานไปเองว่าเขาต้องมีคุณสมบัติอื่น ๆ ดีไปด้วย เช่น ต้องเก่งแน่ ๆ ต้องฉลาด ต้องใจดีแน่ ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเห็นแค่เปลือกนอกสวยๆ ก็เลยคิดไปว่าข้างในก็ต้องดีตามไปด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วมันก็ยังมีภาพจำฝังหัวในสังคม ที่ว่าสวยงามคือสิ่งที่ดี หรือ what is beautiful is good อะครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนในหนังในโฆษณา คนสวยคนหล่อมักจะเป็นคนดี ประสบความสำเร็จมีความสุข มันยิ่งตอกย้ำความคิดนี้เข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ถูกต้องครับ สื่อมีอิทธิพลมากในการสร้างภาพจำพวกนี้ ซึ่งมันก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้คนในสังคมได้เหมือนกัน เพราะอคติพวกนี้มันทำงานในระดับจิตใต้สำนึกซะส่วนใหญ่
ค่ะ พอเข้าใจกลไกพวกนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วถ้าเราไม่ได้มีหน้าตาที่ตรงตามมาตรฐานความงามของสังคมล่ะคะ จะทำยังไงดี เพราะจริง ๆ แล้วหน้าตาก็ไม่ใช่ทุกอย่างเนาะ
แน่นอนครับ หน้าตาไม่ใช่ทั้งหมด แล้วข้อมูลก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า มีหลายอย่างที่เราพัฒนาได้ครับ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
สิ่งที่น่าสนใจมากจากงานวิจัยหลายชิ้นเลยก็คือ พลังของบุคลิกภาพและนิสัยครับ คุณสมบัติดีๆ อย่างความใจดี ความจริงใจ อารมณ์ขัน พวกนี้สามารถเปลี่ยนการรับรู้ความน่าดึงดูดทางกายภาพได้จริง ๆ นะครับ
หมายความว่านิสัยดีๆ นี่ช่วยเสริมให้เราดูดีขึ้นได้
ใช่ครับ มีคำกล่าวว่า นิสัยที่ดีสามารถชดเชยรูปลักษณ์ภายนอกได้เลยทีเดียว คือมันสร้างเสน่ห์ในระยะยาวได้มากกว่าหน้าตาเสียอีก
อืม จริงด้วยค่ะ นอกเหนือจากนิสัยแล้ว การสื่อสารก็สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ทักษะการพูด การเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็ภาษากาย การยิ้ม การสบตา สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มเสน่ห์และความน่าไว้วางใจได้เยอะมาก
การยิ้มอย่างจริงใจนี่ช่วยได้จริงๆเนาะคะ
ครับ มีงานวิจัยสนับสนุนเลยว่า รอยยิ้มที่จริงใจทำให้ใบหน้าดูน่ามองและน่าเข้าใกล้มากขึ้น
แล้วเรื่องการดูแลตัวเองภายนอกล่ะคะ ข้อมูลก็พูดถึงเหมือนกัน
ครับ ไม่จำเป็นต้องสวยหล่อตามเทรนด์ แต่การดูแลสุขอนามัย การแต่งกายให้สะอาด เรียบร้อย เหมาะสมกับสถานการณ์ อันนี้สำคัญมากต่อความประทับใจแรกพบ
เขาว่ากันว่ากว่า 55%ของความประทับใจแรกมาจากเรื่องพวกนี้เลย
ใช่ครับ มันเป็นการแสดงออกถึงการเคารพตัวเองและผู้อื่นด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ ผมว่าหัวใจสำคัญอยู่ที่การสร้างคุณค่าจากข้างใน
คุณค่าจากข้างใน หมายถึง
ความมั่นใจในตนเองครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดมากๆ ไม่เกี่ยวกับหน้าตาเลย มันเกิดจากการที่เรารู้จักจุดแข็งของตัวเอง พัฒนาความสามารถ แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น
คนที่มั่นใจในตัวเองนี่ดูมีเสน่ห์จริง ๆ นะคะ ไม่ว่าจะหน้าตาเป็นยังไงก็ตาม
ครับ มันเหมือนมีออร่าบางอย่างออกมา แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การเห็นคุณค่าในตนเองหรือ self worth
อืม อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ คือไม่เอามาตรฐานความงามที่คนอื่นสร้างขึ้น มากดทับหรือมาตัดสินคุณค่าของเรา
ถูกต้องครับ เพราะคุณค่าที่แท้จริงของเรา มันไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอก แต่มันมาจากความสามารถ คุณธรรม นิสัยใจคอ สิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองและคนอื่น
การยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็นเนี่ยแหละ คือความงามที่แท้จริงที่สุดแล้วนะคะ
ตรงประเด็นที่สุดครับ การยอมรับและรักตัวเองในแบบที่เราเป็น คือความงามที่ยั่งยืน และมันจะสะท้อนออกมาเป็นการกระทำและทัศนคติที่ดี ซึ่งสร้างความประทับใจได้ลึกซึ้งกว่ารูปลักษณ์เยอะเลยครับ
สรุปแล้วแม้ว่าสังคมเราอาจจะมีอคติเรื่องหน้าตาอยู่จริงนะคะ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเราทุกคนมีวิธีสร้างเสน่ห์สร้างความน่าดึงดูดในแบบของตัวเองได้เสมอ
ครับ โดยเน้นที่คุณค่าจากภายใน ความมั่นใจ การพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ
ค่ะ ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะคะว่า อะไรคือความงามในแบบฉบับของเราเอง ที่เราอยากจะสร้างสรรค์และแสดงออกมาให้โลกได้เห็นต่อไปค่ะ